นี่คือต้นเดิมนะ
อ่า
อ่านี่คือต้นเดิมเดี๋ยวจะขึ้นภาพอินเสิร์ต เอามาเปรียบเทียบกันเลยแล้วท่านดูเอาสวัสดีครับพี่ มาอีกแล้ว
เออมาอีกแล้วเจ้าเก่า <laughs> เออ
มาสิว่ามาดูที่เป็นยังไง
เออ
ข่าวที่แล้ววันที่สองหรือที่สามกันยา
สามเดือน
วันนี้วันที่เก้าธันวาสามเดือนหกวัน
สามเดือนก็หน่อย
สามเดือนหกวันนะ สิ่งที่เอนโดไฟติกนะ มาทำ นี่มาทำงานนะมาแก้ปัญหาทุเรียนต้นนี้
อ่า
มาย้อนดีกว่าว่า
ไม่
ทุเรียนต้นนี้เมื่อเมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะ
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยไปดูภาพ
อ่า
ที่วันที่สามกันยาอีกทีนึงแต่ให้พี่ประภาสเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงอืม
อ่าอ่าอ่า แล้ว ถ้าธรรมดามันจะมีไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ กิ่งแหกโล ใบละข้างในแต่มาชุดก่อนที่เรามาทรายกันน่ะ
อืม อืม
แต่ตอนตอนเนี้ยกิ่งแห้งๆไม่มีแล้วเหลือแต่กิ่งแบบเหมือนอย่างกับต้นสมบูรณ์สมบูรณ์นี่แหละ
คือเมื่อก่อนเนี่ยต้นนี้เนี่ยมันหลงเหลงหลงเหลงเลย
อ่าหลงเลงเลย
อ่าแล้วก็ใบเล็กๆยอดเนี่ยมัน
เออ อ่า คือมันก็เหมือนจะตายเออไม่เดิน
ไม่เดิน เออมันไม่ตาย
คือ เออมันไม่ตายแต่มันไม่เดิน
เออ
หยอดมันหลั่นพุดถอยลงไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็เนื่องจากว่าความแคะแกนเขานั่นแหละปัญหาเขานั่นแหละ
เออเออ เอาก็มารอบเนี่ยมาพอโตกันใหญ่ๆมันเป็นอย่างงี้มันมันไม่โตกี่ปีอะ
อ่า ก็คือตอนนั้นเราก็สันนิษฐานว่ามันก็เกิดจากรากนั่นแหละใช่ไหม
เออมันก็รากแหละ
ใช่ไหม
ถ้ารากมันดีมันก็หลัดมา
เออ
ก็รากมันหดแล้วมันถึงมันหดไปด้วย
อ่า
มา
มันถึงเป็นแบบนั้น
เออ
แล้วมันก็เป็นแบบนั้นมาตั้งหลายปีแล้ว
มันก็หลายปีแหละต้นอื่นๆมันก็ดีไปหมดอะมั้งแต่มันก็มีอยู่สามสี่ต้นมั้งเราลองไว้สองต้น
อืม อืมเดี๋ยวต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง
เออเลย
เดี๋ยวไปดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสรุปตรงนี้นิดนึงว่าสามเดือนหกวัน นะวันนี้วันที่เก้า เก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นะ เพราะเราเริ่มเนี่ยเริ่มลงดินเนี่ยที่เราโรยกันวันนั้นเนี่ย
เออ
ไม่สองก็สามกันยาละนะ
อยู่ประมาณนั้น
อ่าสามเดือนหกวันที่ผ่านมาเนี่ยเอนโดไฟติกหรือว่าสี่สหายเนี่ยลงไปทำงานใต้ดินเนี่ยทำงานยังไงเดี๋ยวค่อยไปรื้อฟื้นดูในคลิปเก่าเอา
อืม
เนาะ
อ่า
แต่ว่าวันนี้ให้เห็นประจักษ์แล้วให้เห็นพยานแล้ว
ว่าก่อนก็วันนี้
เออ
มันต่างกันเป็นครึ่งนะก่อนที่มาทำเนี่ยคือทำไงๆมันมันจะตายแล้วนะ
เออ
เออแต่อันเนี้ยมันเหมือนมันฟื้นไง
น่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นทิศทางที่ดี
เออ เออ
ท่านพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าผลงาน ทางวิชาการ นะที่ทางมหาลัยแม่โจ้เนี่ยได้ทำเนี่ยนะมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล ให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียน
อ่า
ที่ประสบปัญหาทุเรียน
แค่แกรนไว้ง่ายๆเออ
แคะแกนเออแคะแกน
เออ
ยอดไม่เดิน
เออ
นะใบเล็กใบเหลือง
แต่ไม่ได้
แต่ไม่ตายเนี่ย
เออ
นะวันนี้สภาพเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยน
อ่ะก็
เปลี่ยนแน่
เป็นไปตามหลักฐานข้างหลังเรา
ๆอ่าเปลี่ยน
นะนี่คือต้นเดิมนะ
อ่า
อ่านี่คือต้นเดิมเดี๋ยวจะขึ้นภาพอินเสิร์ต เอามาเปรียบเทียบกันเลยแล้วท่านดูเอานะว่า
ต้นเดิมก็ต้นนี้สามเดือนมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกันไหม
เออ อ่า
มันแตกต่างกันพอปานไหน
ไปพิจารณากันเอาเองเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งไปครับเดี๋ยวไปชมกันไปดูกันอีกต้นหนึ่ง
อ่า ไปโดยต้น
Premium Beat dot com.